หาน้องชายบ่
โดย
น้องชายไปอยู่ทางใดล่ะบาดนี้
ทักอยู่ใช้ไปตั้งเช้ากว่าปีแหละหนังสือจักโตก็บ่เป็นแต่มาเมืองไทยนี่แหละมาเมืองไทยนี่แหละ
เพิ่นชื่อจั่งใดเกาะ
สื่อสองสื่อสื่อโลนกับสื่อผู้ว่าจักเพิ่นจะใช้สื่อหยังอยู่เมืองไทยน่ะ
เพิ่นน่ะเป็นคนหมู่บ้านใดเกาะ
คนบ้านหัวคำบ้านไอหลีหรอนะเกิดอยู่หัวคำและย้ายไปอยู่โนนกุ้งตอนนี้นะนาอยู่บ้านโนนกุ้งเออแต่มีเอื้อยคนหนึ่งอยู่อยู่บ้านหัวคำน่ะเอื้อยผู้ติดกันน้อยเนี่ยคอยมาอยู่เมืองไทยกลับเมื่อแล้วเอื้อยเห็ดบุญนำแล้วว่ะไปเบิ่งหมอว่าตายแหละ
และ
เห็น
ญาติพี่น้องเพิ่นมีจักคนทั้งเบิด
ทั้งเบิดน่ะมีสี่คนหาทั้งเพื่อนเพื่อนเป็นน้องหล่า
แต่ละคนมีชื่อว่าจั่งใดน้อ
บ่พร เอื้อยผู้ใหญ่น่ะชื่อเฮืองเอื้อยผู้ที่สองน่ะชื่อเหลืองผู้ที่สามน่ะชื่อเลิมขน้อยเองชื่อต่อยเพื่อนน่ะผู้ว่ากับโลนสองชื่อ
ชื่อพ่อชื่อแม่เพิ่นชื่อจั่งใดล่ะ
ชื่อดาวแม่น่ะชื่อหมอนตายไปแล้วนี่นะเพื่อนไปเฮ็ดงานลงเรือเจ็บปออยู่หลักสี่สวรรณเขตไปอยู่น้ำเอื้อยเอื้อยผู้ชื่อเฮืองเนี่ยแล้วข้ามไปไทยเลยแต่คอยน่ะมาอยู่เมืองไทยก่อนแล้วเพื่อนบ่เป็นหนังสือหรอก
ส่วนหลายจะบ่เป็นหนังสือเนาะ จั่งบ่ติดต่อกลับเมือบ้าน
บ่ญาติบ่จักทางคือเขตเจ้าถามไอ้คนไอ้เมืองเมืองอะไรสารวัตรไอ้เมืองโคคงสิโดนเมื่อกี้นี่นะเขาถามบ่เป็นหนังสือเลยอยู่ได้เมียบุรีรัมย์นะคอยเบิ่งอยู่เมื่อกี้นี่นะ
โอ้ เจ้าเบิ่งอยู่บ่
เบิ่งเออที่ว่าได้เมียอยู่บุรีรัมย์น่ะคอยเบิ่งไอ้เมืองคงสิโดนนี่แขวงสารวัตรนะเขาว่าเหมือนกันเป๊ะเลยบ่เป็นหนังสือเออแต่คอยน่ะเป็นมีคนเดียวนี่แหละเป็นลูกแม่นี่นะ
เจ้าหั้นไปได้เมียอยู่พู้นบ่
ทีแรกได้เมียคนไทยอยู่พิษณุโลกได้ในกลับมาอยู่ลาวแล้วแต่ไม่ได้อยู่ลาวได้เมียคนลาวมาอยู่ทำงานสวนทุเรียนอยู่สุราษฎร์ธานีได้เมียคนลาวตอนนี้
บ่ได้เฮ็ดงานบ่มื้อนี้
บ่แล้วเฮ็ดงานสวนทุเรียนมันแดดพักผ่อนแต่ว่าจะโทรหาเจ้าคนเบิ่งคลิปไอ้คนได้เมียบุรีรัมย์เขาสนใจอยู่ล่ะ
เจ้าน่ะเฮ็ดงานทุเรียนเนาะ
เอาเว้าไทยเหรอวะ
และเป็นจั่งใด รายได้รายหยัง
ก็พอได้แล้วมันเฮ็ดเป็นเปอร์เซ็นต์บ่พอเฮ็ดเป็นเปอร์เซ็นต์
ได้ได้เปอร์เซ็นต์น่ะ
ร้อยละหักร้อยละ
หมายถึงเก็บหลายแล้วได้หลายซี้บ่
ได้ แสนเออถ้าเกิดทุเรียนหลายตันได้เขาได้หลายล้านเขาก็ได้หลายเปอร์เซ็นต์น่ะนะ
เก็บทุกเดือนบ่ทุเรียนนี่ เออ เก็บทุกปีแหล้วเนาะ
บ่ได้ปีหนึ่งเก็บทีหนึ่งได้
บัดมันเบิดช่วงมันเดะซะ เฮ็ดหยังซะ
ก็ฉีดยาดึงยอดต่อแล้วใส่ปุ๋ยบำรุงมาแล้วตัดหญ้าตัดหยังนั่นแหละ
อ้าว แล้วมัน
ก็ลงซานต่อพุ่นถึง
สมมุติว่าบ่ได้เก็บนี่เจ้า เขา เขาก็ให้รายวันอยู่นะซั้นหรือว่าท่าแต่ยามเก็บเขาจั่งให้
ถ้าแต่ยามเก็บเขาก็เบิกกินไอ้ช่วงบ่ได้เก็บเกี่ยวบ่ได้หยังเขาก็เบิกกินน้ำเพิ่นก่อนเหมือนกับยืมกินนั่นแหละ
ป๊าด เพื่อสิฮอด อั่น ฤดูมันเนาะ
สิบสองเดือน
มันสิบ่ติดลบบ่เงิน
ปีนึงอ้าวถ้าได้น้อยก็ติดลบถ้าเฒ่าแก่ได้สี่ล้านก็เหลือสี่ห้าแสน
หมายถึงว่าแบบฮอดปีมัน มันได้หลายไปซี้บ่
นั่นแหละมันโลหนึ่งก็ร้อยแปดร้อยเก้าสองร้อยก็มีมากหนึ่งห้าหกโลโหหมากทุเรียนนะ
สองล้านสามล้านก็เหลือ
เอาสมมุติว่าเฒ่าแก่ได้ห้าล้านนี่ซุมเจ้าได้ใช้ได้หลายปานใด
เออ หาลากเขาก็ได้เจ็ดแสนห้าเปอร์เซ็นต์ร้อยละสิบห้า
อ๋ออันนี้บ่
ร้อยหนึ่งสักสิบ
มันก็ได้เนาะก็ได้แบบคือเราเฮ็ดงานนั่นแหละ
ได้ได้ได้ดีกว่าเหตุงานกรุงเทพได้คอยเหตุงานอยู่กรุงเทพนี่มันบ่ได้ดีซำนี้ได้
สมมุติว่าเฒ่าแก่ได้สามล้านเจ้าก็ได้อยู่ประมาณห้าแสน
สี่แสนห้า
อืมสี่แสนห้าก็อาศัยเงินตัวนั้นกินไปหมุนไปหมุนไปเนาะ
เออบ่เป็นหยังถ้าเกิดห้าบ่มีก็เบิกเขาได้ยืมเขาได้
เฮาบ่เอาเงินเฮาออกมากินเด้เฮาเบิกมากิน
เออบ่เอาเงินบ่ได้เอาเงินของเจ้าของมากินต้องกินเฒ่าแก่ก่อนนะให้หักเอาทีหลัง
ต่อ
เงินที่ได้ก็ถ้าเขาได้ก็ส่งกลับบ้านกับเมืองเขาพู้นแหล้วเมื่อบ้านให้เอื้อนพี่น้องเก็บไว้แล้วเข้าธนาคารไว้พู้นแหล้ว
<laughs> เจ้าน่ะไปอยู่พุ่นจักปีเนี่ยไปทำงานอยู่ฝั่งไทย
โอ้ตั้งแต่น้องชายยังบ่ได้ไปข่อยมาตั้งแต่อายุสิบแปดปีข่อยก็หาก็กลับได้
ตอน หลายปีฮอดบ่ซาวปีเจ้าไปทำงาน
ห้าปี
อ๋อตกยี่สิบห้าปี
เขาก็ว่าข่อยเขาไปเบิ่งหมอเขาว่าข่อยตายคือกันแต่ข่อยกลับเขาไปบนธาตุพุ่มไว้
มีหยังตะกี้เจ้าก็ไปไทยอะบ่ติดต่อกลับเมือบ้านบ่
บ่ติดต่อกลับแบบนี้แล้วบ่จักทางไปทางมา
โอ้แสดงเจ้าก็คือกันกับน้องเนาะ
ไปกับน้องแหละเอื้อไปบ้าอยู่ธาตุโพนไปบ้านแล้วค่อยกลับบาดเลยได้สามปีค่อยโผล่เมือ
<laughs> อืม
วันนี้เหลือน้องเมื่อวันน้องเสียว่าอ้าวว่ะน้องเสียบาดเหตุจังใดที่คนนั่งคิดติดตามแบบใดบาดนี่วะแล้วเอื้อในเหตุบุญนำแล้วหลายปีแล้วให้ตามเบิ่งให้แน่ประกาศให้แน่คนสื่อต่อยอ้ายสื่อเฮืองน่ะเอื้อยสื่อเลืองน่ะก็เอื้อยสื่อเริ่มน่ะก็เอื้อยนี่คอยต่อยผู้ติดต่อหาเนี่ย
เจ้า
ชื่อพ่อน่ะชื่อดาวแต่ตายแล้วชื่อแม่น่ะชื่อมอนก็ตายแล้วเหลือแต่สี่คนห้าคนหายไปเนี่ยไปเบิ่งไพ่กับโพดำว่าคอยว่าโพแดงเอื้อยวะกับโพแดงก็อยู่ไกลก็ไกลอีหลีพิษณุโลกภาคเหนือตอนล่างกูตอนนั้นนะแล้วมันมาบ่ได้บ่มีเงิน
เจ้าตอนนั้นก็จักปีก็จังได้กลับมาบ้าน
ลูก จักปีอยู่เศร้าห้าปีค่อยกลับมานะ
ยี่สิบห้าปีเจ้าจังได้ติดต่อกลับมาบ้านหั้นนะ
บ่ได้ติดต่อตำรวจจับจะได้กลับมานะบาดมันขาดอยู่เดือนหนึ่งมันจับมันว่าเป็นคนที่ไหนคนลาวก็ว่าสิเลยแหล้วก็แล้วว่าก็จะกลับบ้านก็ว่าสิมันสิปล่อยบอกบ่ต้องปล่อยสิเมื่อบ้านว่าจับเลยก็ว่าไปสิเลย
เขาก็จับส่งมาเลยบ่
เขาก็จับไปอยู่ในโรงพักแล้วสองคืนแล้วก็ก็ส่งไปฝากอีกในเมืองสองคืนเขาจะส่งกับตมสวนภูสาทรเขาจะส่งกลับบ้าน
บัดมาฮอดทางลาวนี่เจ้าก็ถูกคุกอยู่บ่จ๊ะ
กลับ บ่ได้ติดเมื่อช่องเมกมาถึงมันก็จอดปุ๊บตำรวจลาวมันเข้าไปหลับเอา
เขาก็จดว่าอยู่บ้านใดบ้านใดเขาก็ส่งมาสิเนาะ
นั่นแหละเขามาเขาก็มาสัมภาษณ์ว่าบ้านอยู่ไสเมืองใด แขวงใดพ่อแม่ชื่อจังใดเขาจะส่งตามหมู่บ้านมาในรถตู้นะ
บ่ได้เสียเงินบ่ช่วงนั้น
รถตู้เสีย สามพัน ได้นะค่ารถเพิ่นนะ
มาเสียอยู่ฝั่งลาวนี่เนาะ
สามพัน เสียอยู่เฮือนไม่ฮอดฮอดเฮือนเพิ่นจะก็ให้
บ่บางคนก็ว่าติดคุกอยู่ฝั่งลาวก่อนแล้วให้พ่อแม่มาไทยเอาประมาณนี้
บ่ถ้าข้ามมุกดาหารนี่ผู้กำกับตำรวจตมมันว่าข้ามมุกมุกดาหารได้ติดคุกเราบ่ส่งเราส่งช่องเราอะถ้าเมื่อช่องเมฆจะเมื่อฮอดเฮือนเลยเราว่าว่าซี่นะเอาเมื่อทางพี่ดีกว่าปลอดภัยเราอะติดคุกจากพี่แล้วจะไปติดอยู่ลาวมันก็ชนะอีกเราว่าคือเลยมาทางช่องเมฆคนแขวงสวรรค์น่ะสิบเอ็ดคนมานำข่อยได้ รุ่นเดียวกันนะคนบ้านทุ่งบ้านนาน่ะสามคนมารุ่นเดียวกันนะ
เขาก็เลี้ยงข้าวอยู่บ่ติดคุกอยู่ฝั่งไทยน่ะ
โอ้เลี้ยงตรงเวลาใด
เขาให้กินชามคาบเลย
ตามเวลาตรงเป๊ะเลยได้เขาให้เลื่อนได้สี่โมงปุ๊บก็ขนขึ้นมาให้แล้วยามเช้าก็แปดโมงก็ให้กินแล้วเที่ยงก็คือให้กินเลย
อาหารเป็นประเภทใดอะน่ะข้าวกล้องนี่บ่
การยังว่ากินตามได้ตามนี้คนคุกยังว่าแหละ <laughs> ต้มจืดต้มหยังเฮานี่แหละอยากได้มาประเทศลาวได้ใช่ของยังไม่ได้มาถ้าบ่ถูกจับนะเขาก็ยังบ่ได้กลับคือกัน
เจ้าบ่ถูกจับเจ้าก็บ่ได้มาอีกประเทศลาวเนาะก็สิพ่อแม่ก็สิตามหาคือกันอีกพุจัก
ก็วนอยู่ตามหาหาวิธีอยู่เขาก็เลยจักจะเหตุจังไดเขาก็เบิดปัญญาจากไปบะธาตุโพนนะแต่ว่าตำรวจจับเอานะจะมีแนวดึงใช่แล้ววะลงขี่รถมอไซค์ลงไปจะไปเห็นงานพอดีมันจ้าเอกลางทางเลยอยู่บ้านเมียนะมันอยู่บนเขาบนภูนะเขาขี่ลงไปว่าเดี๋ยวเขาจะไปขับคอยขับรถแมคโครไว้สื่อจ้ะคอยหาก็เลิกได้ห้าปีนี้
ได้ลูกกับเขาอยู่บ่
เออ สองคนหมดแล้ว
เขาก็ติดต่อหาเจ้าอยู่บ่ตอนนี้ลูกเจ้า
ติดต่ออยู่คอยเฮ็ดให้สองหลังปลูกมะม่วงให้สองร้อยต้นนั่นแหละจะให้ประกาศตามหาให้แล้วข้อยก็ดีจักสิเพิ่งไผเพื่อเพิ่นยังบ่บ่ตายยังบ่เสียชีวิตถ้าเพิ่นฮู้เอื้อยน้องตามหาให้เพิ่นติดต่อหาเจ้าติดต่อถ้าเราเฮ็ดโทรศัพท์บ่เป็นก็ให้คนอื่นเฮ็ดให้ชื่อโลนกับชื่อผู้ว่าเพิ่นสิเปลี่ยนชื่อจังไดยังบ่ฮู้มีสองชื่อชื่อเอื้อยน่ะชื่อเฮือง ผู้ที่สองน่ะชื่อเลืองผู้ที่สามน่ะชื่อเลิม ผู้ที่สี่คือข่อยชื่อต่อยเพื่อนน่ะชื่อโลนกับผู้ว่าสองชื่อคนบ้านหัวคำเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตบอกเพิ่นแน่
เจ้า สมมุติว่าน้องชายจะเบิ่งคลิปในขณะนี้อยากพากหยังถึงเพิ่น
ก็ฝากถึงแล้วหัดติดต่อหาเอื้อยหาน้องแล้วหาบ่าวพรก็ได้ถ้าเบิ่งนะ ให้กดเข้าบ่าวพรเนี่ยคนบ้านเฮาเอง คือชื่ออ้ายเนี่ยชื่อต้อยอยู่สุราษฎร์อยู่ตอนนี้อยู่เมืองไทยอยู่ถ้าอยู่แถวภาคใต้ก็ติดต่อได้ เออถ้าอยู่แถวกรุงเทพอยู่แถวใดค่อยสิฮู้อยู่ฮู้เบิดแล้วหม่องใดถ้ามันอยู่หม่องใดค่อยไปถูกถ้าติดต่อหาเอื้อยหาน้องแล้วมันหลายผ้าล่ะปีจากตายจากหยังจนเฮ็ดบุญนำแหละ เขาบ่เป็นหนังสือว่าเนี่ยก็เบิ่งถึงบ่พรก่อนนะว่าเผื่อเราตามพ่อคนอื่นก็ยังพอว่า
โอเค เดี๋ยวจั่งใดบ่พรจะช่วยประชาสัมพันธ์ให้เด้อ
โดย
อ้าวสำหรับคลิปนี้ก็
ขอบคุณ ขอบใจหลายเด้อว่า
ขอตัวลาไป เจ้า สบายดีอ้าย
สบายดี